สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่จักรพันธ์ฟันธงประจำวันศุกร์ที่ 11 ตุลาคม 2567 ครับก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันกับพวกเราด้วยนะครับชุดอัลบั้ม 3 ทีมของเราเข้าวินติดต่อกันมา 2 วันติดแล้วนะครับบอกแล้วนะครับว่าคอเดียวกันเชียร์บอลไปด้วยกันและจะได้เฮไปด้วยกันทุกวันนะฮะถ้าอยากได้เฮแบบนี้คลิกลิงก์ด้านล่างที่ผมแนบไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเพื่อเข้าร่วมกลุ่มเดียวกันกับพวกเราครับวันนี้ 8 คู่ของเราก็ยังคงเป็นรายการ UEFA Nation League กันเช่นเดิมนะครับและก็ยังคงแจกกันต่อเนื่องนะครับสำหรับเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมครับจำนวน 20 ตัวต่อวันครับเพียงทายสกอร์รวมในคู่เด็ดประจำวันของเราว่าจบเกมแล้วสกอร์รวมจะเป็นเท่าไหร่ส่วนจะเป็นคู่ไหนในวันนี้เดี๋ยวติดตามไปพร้อมๆกันครับและสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้เข้าร่วมกลุ่มเดียวกันกับเรานะฮะในกลุ่มครับสำหรับสมาชิก VIP ผมมีแคมเปญบอลแพ้คนไม่แพ้ให้สำหรับสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันกับเราเท่านั้นนะครับมีที่นี่ที่เดียวครับไม่มีที่ไหนให้แบบนี้อีกแล้วกับการรับประกันบอลเต็งให้1คู่ต่อวันบินไม่เข้าเคลมได้ทันทีครับรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อในกลุ่มนะฮะทางเข้ากลุ่มผมแนบลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์ด้านล่างแล้วนะครับหรือว่าจะแอดไลน์ก็ได้เช่นเดียวกันครับแต่ว่าก่อนที่จะไปเริ่มกันในวันนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเราจะได้มาวิเคราะห์ไปด้วยกันทุกๆวันแบบนี้และตอนนี้ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มในคู่แรกกันเลยครับเอสโตเนียเจอกับอาเซอร์ไบจานครับในเวลา 5 ทุ่มคู่นี้โจทย์เปิดมาให้อาเซอร์ไบจานต่อเสมอครับสูงต่ำกำแพงเกือบ 2.5 เมตรตอนนี้เอสโตเนียกับอาเซอร์ไบจานครับอยู่ในอันดับที่ 4 และก็อันดับที่ 3 แล้วก็ไม่มีคะแนนด้วยกันทั้งคู่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พวกเขาจะต้องเน้นกันเต็มที่ทั้ง 2 ทีมครับโดยผลงานการพบกันที่ผ่านมา 3 นัดก่อนหน้านี้พวกเขาก็ผลัดกันแพ้ชนะมาตลอดทั้ง 3 เกมที่เจอกันครับส่วนผลการแข่งขันที่ผ่านมาของเอสโตเนีย 10 นัดก่อนหน้านี้พวกเขาชนะไปแค่ครั้งเดียวเองนะครับแล้วก็เสมอไป 1 แพ้มากไปถึง 8 เกมในรายการนี้นัดแรกพวกเขาแพ้สโลวาเกียคาบ้านครับ 0-1 และล่าสุดไปเยือนสวีเดนก็แพ้กลับมา 0-3 ครับผลงานการเล่นในบ้าน 7 นัดชนะแค่นัดเดียวเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 5 เกมคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 0.7 ลูกแล้วก็เสียคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 2.1 ลูกครับส่วนทางฝั่งของอาเซอร์ไบจาน 10 นัดที่ผ่านมานั้นชนะไป 4 เสมอ 1 และก็แพ้ไป 5 เกมจากทุกๆรายการครับคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.2 ลูกเสียคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.7 ลูกครับในรายการนี้นัดแรกพวกเขาแพ้สวีเดนคาบ้าน 1-3 ครับและล่าสุดไปเยือนสโลวาเกียก็แพ้กลับมา 0-2 ผลงานการออกไปเยือนของอาเซอร์ไบจาน 9 นัดนั้นชนะไป 4 แล้วก็แพ้ไป 5 เกมจากทุกรายการเช่นกันครับคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.2 ลูกเสียคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 2.4 ลูก สำหรับคู่นี้ก็ดูเหมือนจะสูสีกันอยู่นะครับแต่ถ้าดูจากฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาผมมองไปทางอาเซอร์ไบจานครับในนัดที่พวกเขาเจอกับสวีเดนนั้นก็ถือว่าสู้ได้สนุกเลยใช้ได้นะครับส่วนทางกับทางฝั่งของเอสโตเนียครับที่ 2 นัดก่อนหน้านั้นทำประตูไม่ได้สักเกมเดียวถ้าให้เลือกเชียร์ผมเชียร์อาเซอร์ไบจานครับสำหรับคู่นี้เทียบฟอร์มกันแล้วดูน่าลุ้นกว่าเยอะครับสำหรับคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปอาเซอร์ไบจานต่อเสมอ คู่ที่ 2 ตุรกีเจอกับมอนเตเนโกรนะครับในเวลา 1:45 นาทีคู่นี้โจทย์เปิดมาให้ตุรกีที่ 1.25 ราคา 2 ที่ 1.5 สูงต่ำกำแพงเกือบ 3 เมตรครับตารางคะแนนตอนนี้ตุรกีอยู่ในอันดับ 1 เป็นจ่าฝูงนะครับส่วนทางฝั่งของมอนเตเนโกรยังไม่มีสักแต้มเลยครับอยู่ในอันดับ 4 ของกลุ่มครับผลงานการพบกันที่ผ่านมา 4 นัดก่อนหน้านี้ตุรกีไม่เคยแพ้ให้กับมอนเตเนโกรเลยนะครับชนะไป 2 เสมอไป 2 เกมครับคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.8 ลูกเสียคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.3 ลูกครับและผลงานการแข่งขันที่ผ่านมา 10 นัดก่อนหน้านี้จากทุกๆรายการตุรกีนั้นชนะไป 4 เกมเสมอไป 2 แล้วก็แพ้ไป 4 เกมครับคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.3 ลูกเสียคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.7 ลูกในรายการนี้พวกเขาไม่แพ้ใครนะครับเสมอกับเวลส์ไป 0-0 และล่าสุดเอาชนะไอซ์แลนด์ไปได้ด้วยสกอร์ 3-1 ครับผลงานการเฝ้ารังจากทุกรายการ 7 นัดที่ผ่านมาชนะ 4 เสมอ 1 และก็แพ้ไป 2 เกมคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.9 ลูกเสียคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.1 ลูกครับในขณะที่มอนเตเนโกร 10 นัดที่ผ่านมาชนะไป 4 เกมแล้วก็แพ้ไป 6 เกมครับคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.2 ลูกเสียคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.7 ลูกในรายการนี้ 2 นัดยังไม่ชนะใครเลยครับไปเยือนไอซ์แลนด์แพ้ 0-2 และล่าสุดเปิดบ้านเจอกับเวลส์แพ้ไป 1-2 ครับฟอร์มเกมเยือนของมอนเตเนโกร 9 นัดที่ผ่านมาจากทุกๆรายการชนะไป 2 เสมอ 1 แพ้มากไปถึง 6 เกมครับคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 0.8 ลูกแล้วก็เสียคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.6 ลูกนะครับเจ้าภาพอย่างตุรกีนั้นกำลังมั่นใจเลยแหละครับถ้าดูจากสถานการณ์ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นคะแนนที่มีอยู่ถึง 4 แต้มแล้วก็ครองอันดับจ่าฝูงในกลุ่มตอนนี้ด้วยนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านก็เพิ่งถล่มไอซ์แลนด์ไป 3-1 วันนี้ได้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมอนเตเนโกรที่ฟอร์มการออกนอกบ้านนั้นย่ำแย่ครับล่าสุดไปเยือนไอซ์แลนด์ก็ไม่มีประตูกลับบ้านมาแพ้ไป0-2 โจทย์เปิดมาอาจจะดูสูงไปสักหน่อยแต่ถ้าคู่แข่งไม่ใช่ในระดับที่เหนือกว่าอย่างชัดเจนตุรกีก็มักจะทำให้เราเห็นอยู่บ่อยๆนะครับกับการยิงเกิน 2 ประตูขึ้นไปสำหรับคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงครับไปตุรกีที่ 1.25 คู่ที่ 3 ประจำวันนี้ครับบอสเนียเฮอร์เซโกวีนาเจอกับเยอรมนีในเวลา 1:45 ครับและคู่นี้เป็นคู่เด็ดประจำวันของเราด้วยครับผมมีเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมจำนวน 20 ตัวครับมาแจกกันในกิจกรรมทายผลสกอร์รวมครับว่าคู่นี้บอสเนียเฮอร์เซโกวีนากับเยอรมนีสกอร์รวมจะเป็นเท่าไหร่ครับลองทายกันเข้ามาครับแล้วพิมพ์ลงมาใต้คอมเมนต์ด้านล่างครับและอย่าลืมแคปรูปคำตอบของคุณด้านล่างเนี่ยนะฮะส่งไปในกลุ่มครับเพื่อยืนยันการเข้าร่วมกิจกรรมนี้ก่อนเวลา 1:45 น.นะครับทางเข้ากลุ่มผมแนบลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วโดยคู่นี้โจทย์เปิดมาให้เยอรมนีที่ 1.75 ราคา 2 ที่ 1.5 สูงต่ำกำแพงอยู่ที่ 3 เมตรครับเยอรมนีตอนนี้เป็นจ่าฝูงนะฮะมีอยู่ 4 คะแนนครับส่วนบอสเนียเฮอร์เซโกวีนามีอยู่ 1 คะแนนครับอยู่ในอันดับ 3 ของกลุ่มผลงานการพบกันที่ผ่านมา เยอรมนีนั้นเคยเอาชนะบอสเนียเฮอร์เซโกวีนานะครับในเกมเหย้าครับด้วยสกอร์3-1ครับส่วนผลงานการแข่งขันที่ผ่านมาของบอสเนียเฮอร์เซโกวีนา10 นัดที่ผ่านมาพวกเขาชนะไปแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับจากทุกๆรายการครับแล้วก็เสมอไป 1 นอกนั้นแพ้ไปถึง 8 เกมด้วยกันครับผลงานในรายการนี้นัดแรกพวกเขาแพ้เนเธอร์แลนด์ครับในเกมเยือนด้วยสกอร์2-5 และล่าสุดเสมอกับฮังการีไป0-0ครับส่วนผลงานการแข่งขันที่เล่นในบ้าน 9 นัดที่ผ่านมาจากทุกๆรายการนั้นชนะไป 5 เกม แล้วก็แพ้ไป 4 เกมครับ3นัดหลังนั้นแพ้คาบ้านมาตลอดทุกนัดเลยนะครับคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.3 ลูกเสียคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.6 ลูกครับส่วนทางฝั่งเยอรมนีครับฟอร์มดีไม่แพ้ใครชนะไป 6 เสมอ 4 จากทุกๆรายการนะฮะจาก 10 นัดที่ผ่านมาครับคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 2.2 ลูกแล้วก็เสียคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 0.7 ลูกนัดแรกในรายการนี้เปิดบ้านถล่มฮังการีไป 5-0 และนัดล่าสุดไปเยือนเนเธอร์แลนด์ครับเสมอไป2-2 ถ้าดูเฉพาะเกมที่ออกไปเยือนของเยอรมนี 8 นัดนั้นชนะไป 2 เสมอ 4 และแพ้ไป 2 เกมครับคะแนนเฉลี่ยต่อเกมจะอยู่ที่ 1.4 ลูกและก็เสียคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.3 ลูกทางฝั่งของเจ้าบ้านบอสเนียเฮอร์เซโกวีนาไม่มีปัญหาอะไรให้ต้องหนักใจสักเท่าไหร่นะครับในขณะที่เยอรมนีครับเราน่าจะไม่ได้เห็นไคฮาแวร์ตซ์และก็จามามูเซล่าครับเนื่องจากอาการบาดเจ็บในคู่นี้ทางฝั่งของ Opta Analytics เขามองว่าบอสเนียนั้นมีโอกาสที่จะชนะในเกมวันนี้อยู่ที่ 9% ครับเยอรมนีมีโอกาสชนะวันนี้อยู่ที่ 78% และโอกาสที่จะเสมอกันของคู่นี้อยู่ที่ 12% ครับแล้วทุกท่านล่ะครับคิดเห็นกันว่าอย่างไรบ้างอย่าลืมมาร่วมสนุกเพื่อลุ้นรับเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมที่ผมรอแจกทุกๆท่านอยู่นะครับวันนี้มีมาแจกกัน 20 ตัวเพียงแค่ทายสกอร์รวมมานะครับว่าคู่นี้จะจบลงที่สกอร์รวมเท่าไหร่ครับพิมพ์ลงไปใต้คอมเมนต์ช่องครับแล้วแคปรูปคำตอบของคุณเนี่ยส่งเข้าไปในกลุ่มของเราอีกทีเพื่อยืนยันการเข้าร่วมกิจกรรมนี้ก่อนเวลาคู่นี้เตะนะครับนั่นก็คือก่อน 1:45 น.ครับขอให้ทุกท่านโชคดีได้เสื้อไปใส่ฟรีๆเชียร์ทีมที่ท่านชื่นชอบกันนะครับส่วนแนวทางของคู่นี้ผมขออนุญาตส่งให้เฉพาะทุกท่านที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันกับพวกเราเท่านั้นครับแล้วเจอกันในกลุ่มครับคู่ที่ 4 ยูเครนเจอกับจอร์เจียครับในเวลา 1:45 น.คู่นี้โจทย์เปิดมาให้ยูเครนที่ 0.25 ราคา 2 ที่ 0.5 สูงต่ำกำแพงเกือบ 2.5 เมตรครับยูเครนตอนนี้ไม่มีสักคะแนนเลยนะครับในขณะที่จอร์เจียเป็นจ่าฝูงของกลุ่มนะครับมีอยู่ 6 แต้มด้วยกันผลงานการพบกันที่ผ่านมา 5 นัดก่อนหน้านี้ยูเครนนั้นเอาชนะจอร์เจียไปได้ 3 ครั้งเสมอไป 2 ไม่เคยแพ้ให้กับจอร์เจียเลยนะครับและยิ่งถ้าเป็นผลงานการเจอกันในบ้านก็เป็นยูเครนครับที่ชนะมาได้ตลอดเมื่อต้องเปิดบ้านต้อนรับจอร์เจียส่วนผลงานการแข่งขันที่ผ่านมา 10 นัดก่อนหน้านี้จากทุกๆรายการนะครับยูเครนชนะไป 4 เกมเสมอไป 2 แล้วก็แพ้ไป 4 เกม 2 นัดแรกในรายการนี้พวกเขายังไม่ชนะใครเลยครับเจอกับแอลเบเนียในบ้านก็แพ้ไป 1-2 ในนัดล่าสุดไปเยือนเช็กครับแพ้มา2-3 ครับคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.4 ลูกเสียคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.4 ลูก และถ้าดูเฉพาะผลงานการเล่นในบ้าน 8 นัดที่ผ่านมา ชนะไป 3 เสมอ 4 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมครับคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 0.9 ลูก และก็เสียคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 0.5 ลูก ทั้งฝั่งของจอร์เจีย 10 นัดที่ผ่านมาชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 3 ครับคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.6 ลูก เสียคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.3 ลูก จากทุกๆรายการนะครับในรายการนี้พวกเขาชนะมา 2 เกมติดครับชนะเช็กด้วยสกอร์ 4-1 และล่าสุดไปเยือนแอลเบเนียครับชนะไปได้ด้วยสกอร์ 1-0 ฟอร์มการออกไปเยือนของจอร์เจีย 9 นัดที่ผ่านมาชนะไป 3 แล้วก็แพ้ไป 6 เกมนะครับคะแนนเฉลี่ยต่อเกมเมื่อต้องออกไปเยือนอยู่ที่ 1.1 ลูกเสียคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 2.1 ลูกครับถ้าดูจากสถานการณ์ตอนนี้ผมมองว่ายูเครนนั้นจะต้องเน้นเกมนี้เป็นพิเศษแล้วละครับเพราะว่าเขาเป็นทีมเดียวในกลุ่มเลยที่ไม่มีคะแนนและถ้าเทียบชื่อชั้นยูเครนนั้นก็ยังดูเหนือกว่าจอร์เจียอยู่ค่อนข้างเยอะครับถึงแม้ว่า2นัดแรกพวกเขาจะแพ้มาแต่ก็ไม่ได้เป็นการแพ้แบบไร้ประตูแต่อย่างใดนะครับเชื่อว่าในวันนี้กับการกลับมาเล่นในบ้านประกอบกับสถานการณ์ที่หลังชนฝาแล้วนะครับไม่มีสักแต้มอยู่ตอนนี้น่าจะทำให้พวกเขาเร่งเครื่องเต็มที่ในเกมวันนี้ที่ต้องต้อนรับการมาเยือนของจอร์เจียแล้วครับสำหรับคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงครับไปยูเครนที่ 0.25 คู่ที่ 5 ครับสโลวาเกียเปิดบ้านเจอกับสวีเดนในเวลา 1:45 น.คู่นี้โจทย์เปิดมาให้สโลวาเกียเจ้าบ้านครับต่อเสมอสูงต่ำกำแพง 2.5 เมตรสวีเดนกับสโลวาเกียตอนนี้มีคะแนนเท่ากันนะครับอยู่ที่ 6 แต้มครับโดยผลงานการพบกันที่ผ่านมาย้อนไป 4 นัดก่อนหน้าสโลวาเกียนั้นยังไม่เคยเอาชนะสวีเดนได้เลยนะครับเสมอไป 2 และก็แพ้ไป 2 เกมส่วนผลงานการแข่งขันที่ผ่านมา 10 นัดก่อนหน้านี้สโลวาเกียชนะ 5 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมครับคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.6 ลูกเสียคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 0.7 ลูกในรายการนี้พวกเขาเอาชนะเอสโตเนียมาได้ 1-0 แล้วก็เอาชนะอาเซอร์ไบจานมาได้ 2-0 ครับฟอร์มดีเลยทีเดียวครับคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.6 ลูกเสียคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 0.7 ลูกฟอร์มการเล่นในบ้าน 10 นัดที่ผ่านมาจากทุกรายการชนะ 6 เสมอ 1 แพ้ 3 คะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 2.1 ลูกเสียคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 0.8 ลูกครับส่วนทางฝั่งของสวีเดน 10 นัดที่ผ่านมาจากทุกรายการก็ชนะ 5 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 4 เกมคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.5 ลูกเสียคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.6 ลูกครับผลงานในรายการนี้ก็ฟอร์มแจ่มเลยนะครับสำหรับสวีเดนครับชนะอาเซอร์ไบจาน 3-1 แล้วก็ล่าสุดชนะเอสโตเนียมา 3-0 ฟอร์มเกมเยือนของสวีเดน 7 นัดที่ผ่านมาจากทุกรายการก็ชนะไป 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 4 เกมครับคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.7 ลูกเสียคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 2 ลูกเกมในวันนี้เป็นการต่อสู้เพื่อแย่งชิงตำแหน่งสูงสุดในกลุ่มนะครับฟอร์มยอดเยี่ยมด้วยกันทั้งคู่เลยทั้งสโลวาเกียแล้วก็สวีเดนครับน่าจะเป็นคู่ที่สู้กันได้สนุกเลยครับแต่ถ้าเทียบกันตัวต่อตัวแล้วผมมองว่าสวีเดนนั้นดูเหนือกว่าและมีโอกาสมากกว่านะครับที่จะเบียดเอาชนะไปได้ในเกมวันนี้ครับอย่างน้อยผลงานการพบกันที่ผ่านมาสวีเดนนั้นก็ไม่เคยแพ้สโลวาเกียมาเลยนะครับจากทุกๆรายการถึงแม้ว่าจะมีปัญหาการบาดเจ็บของทั้ง2ทีมอยู่นิดหน่อยแต่เชื่อว่าวันนี้ก็น่าจะเป็นสวีเดนครับที่เฉือนเอาชนะและคว้า3แต้มไปได้ครับสำหรับคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปสวีเดนที่เสมอ ต่อกันที่คู่ที่ 6 ครับ เช็คเปิดบ้านเจอกับแอลเบเนียในเวลา 1:45 นาทีคู่นี้โจทย์เปิดมาให้เช็คที่ 0.75 ราคา 2 ที่ 0.5 สูงต่ำกำแพง 2.5 เมตรครับ ตอนนี้เช็คอยู่ในอันดับที่ 3 ของกลุ่มครับมีอยู่ 3 คะแนนครับแอลเบเนียอยู่ในอันดับ 2 มีอยู่ 3 คะแนนเท่ากันครับผลงานการพบกันที่ผ่านมา 3 นัดก่อนหน้าก็สลับกันแพ้ชนะมาตลอดนะครับเช็คนั้นเอาชนะแอลเบเนียได้ 1 เกมเสมอไป 1 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมครับโดยผลงานการแข่งขันที่ผ่านมาของเช็ค 10 นัดก่อนหน้านั้นชนะ 6 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 3 เกม คะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 2.3 ลูก เสียคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.5 ลูกจากทุกๆรายการนะครับ และถ้าดูเฉพาะในรายการนี้นัดแรกพวกเขาก็พ่ายแพ้กับจอร์เจียครับในเกมที่ไปเยือนด้วยสกอร์1-4 แต่ก็สามารถเรียกความมั่นใจกลับมาได้ครับกับการกลับมาเล่นในบ้านเปิดบ้านต้อนรับยูเครนครับเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์3-2 ส่วนผลงานการแข่งขันเฉพาะการเล่นในบ้านของเช็ค 9 นัดก่อนหน้านี้จากทุกๆรายการนั้นชนะ 7 เสมอ 1 แพ้ไป 1 เกม คะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 2.6 ลูก แล้วก็เสียคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1 ลูกครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนแอลเบเนียวันนี้ครับ 10 นัดที่ผ่านมาจากทุกๆรายการนั้นชนะมา 3 เกม เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 5 ครับคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.1 ลูก เสียคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.2 ลูกครับแอลเบเนียเล่นในรายการนี้นัดแรกไปเยือนยูเครนครับชนะไป 2-1 และล่าสุดแพ้คาบ้านในนัดที่เจอกับจอร์เจียครับ0-1 ผลงานการออกไปเยือนของแอลเบเนียจากทุกๆรายการ 8 นัดนั้นชนะ 2 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 3 เกม คะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.3 ลูก เสียคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.3 ลูกครับเกมนี้ผมมองว่าเช็คเจ้าบ้านนั้นน่าจะสามารถที่จะคว้าชัยชนะไปได้นะครับหลังจากที่เพิ่งจะเอาชนะยูเครนไปได้ในเกมล่าสุดด้วยสกอร์3-2 เรียกความมั่นใจกลับมาได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับเพราะได้เล่นในบ้าน 2 นัดติดความพร้อมของทีมก็ไม่มีปัญหาอะไรให้ต้องกังวลในขณะที่แอลเบเนียครับล่าสุดเพิ่งจะแพ้จอร์เจีย0-1 ทั้งที่จอร์เจียนั้นเป็นรองกว่าอยู่ค่อนข้างเยอะถ้าดูจากสถานการณ์ในตอนนี้น่าจะยากที่จะบุกมาแบ่งแต้มออกไปแล้วครับสำหรับคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงครับไปเช็คที่ 0.75 คู่ที่ 7 ครับไอซ์แลนด์เจอกับเวลส์ในเวลา 1:45 นาทีคู่นี้โจเปิดมาให้เวลส์ต่อเสมอครับราคา 2 ที่ 0.25 สูงต่ำกำแพงเกือบ 2.5 เมตร ตอนนี้ไอซ์แลนด์ครับอยู่ในอันดับ 3 ของกลุ่มนะฮะมีอยู่ 3 คะแนนครับส่วนเวลส์มีอยู่ 4 คะแนนอยู่ในอันดับ 2 ครับผลงานการพบกันที่ผ่านมา 2 นัดก่อนหน้าเป็นไอซ์แลนด์ครับที่แพ้เวลส์มาทุกเกมเลย แต่นั้นเป็นสถิติเมื่อปี 2008 และ 2014 นะครับส่วนผลงานการแข่งขันที่ผ่านมาไอซ์แลนด์นั้นชนะไป 5 แล้วก็แพ้ไป 5 เกมจาก 10 นัดในทุกๆรายการที่ผ่านมาครับคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.4 ลูกเสียคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.6 ลูกนัดแรกในรายการนี้เปิดบ้านเอาชนะมอนเตเนโกรไปได้ 2-0 และล่าสุดไปเยือนตุรกีครับแพ้กลับมา 1-3 สำหรับผลงานการเฝ้ารังของไอซ์แลนด์ถือว่ายอดเยี่ยมเลยครับ 7 นัดจากทุกรายการชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ไป 2 เกมคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.4 ลูก เสียคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 0.7 ลูกครับในขณะที่เวลส์ครับ 10 นัดจากทุกรายการที่ผ่านๆมานั้นชนะ 4 เสมอ 5 แล้วก็แพ้ไป 1 เกม คะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.4 ลูก เสียคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 0.9 ลูกครับ ในรายการนี้นัดแรกเสมอกับตุรกีไปในบ้านตัวเองครับ 0-0 และล่าสุดไปเยือนมอนเตเนโกรครับ เอาชนะไปได้ 2-1 ฟอร์มเกมเยือนของเวลส์ 8 นัดที่ผ่านมาชนะ 2 เสมอ 4 และแพ้ไป 2 เกมครับ คะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 0.9 ลูก และก็เสียคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.3 ลูกเมื่อต้องออกไปเยือนนะครับวันนี้ทางฝั่งของไอซ์แลนด์ครับความพร้อมของพวกเขาจะไม่มีฮาคอนอานาฮาริสันครับรวมไปถึงแมกนุสันและเบียร์นาสันครับ3คนที่เจ็บกันอยู่ ส่วนทางของเวลส์นั้นก็ดูค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงกว่านะฮะที่จะไม่มีแดเนียลเจมส์เรมี่มอนตอนโด2แนวรุกครับที่ยังเจ็บอยู่นะฮะรวมไปถึงอารอนแรมซี่อิธานแอมปาดูทอมล็อกเยอร์ก็ถือว่าถ้าเทียบสภาพความพร้อมในตอนนี้เวลส์นั้นดูเป็นรองกว่าอย่างเห็นได้ชัดครับแถมยังต้องมาเยือนด้วยถ้าอย่างนั้นเราคงจะต้องมองไปทางฝั่งของเจ้าบ้านไอซ์แลนด์ครับเกมในบ้านล่าสุดของพวกเขาก็เก็บคลีนชีทด้วยการชนะมอนเตเนโกรมา2-0ด้วยวันนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านอีกครั้งน่าจะมั่นใจในเกมวันนี้มากแล้วนะครับเชื่อว่าเจ้าบ้านนั้นไม่น่าพลาดที่จะเก็บ3แต้มในบ้านตัวเองไปได้ในวันนี้ครับสำหรับคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปไอซ์แลนด์ที่เสมอมาปิดท้ายกันที่คู่ที่ 8 ประจำวันนี้นะครับฮังการีเจอกับเนเธอร์แลนด์ในเวลา 01:45 น.ครับคู่นี้โจทย์เปิดมาให้เนเธอร์แลนด์ที่ 0.75 ราคา 2 ที่ 1 ลูกครับสูงต่ำกำแพงเกือบ 3 เมตรตอนนี้ในกลุ่มครับฮังการีนั้นอยู่ในอันดับที่ 4 ครับมีอยู่แค่แต้มเดียวส่วนทางฝั่งของเนเธอร์แลนด์อยู่ในอันดับ 2 ครับมีอยู่ 4 คะแนนผลงานการพบกันที่ผ่านมา 5 นัดก่อนหน้านี้จากทุกๆรายการฮังการียังไม่เคยเอาชนะเนเธอร์แลนด์มาได้เลยนะครับแล้วก็โดยส่วนมากถ้าเราดูดีๆไปจบสกอร์สูงหมดเลยนะครับเพราะว่าโดนถล่มหนักเลยนะฮะในทุกๆเกมครับไม่ว่าจะเป็นเกมเหย้าหรือว่าเกมเยือนคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.2 ลูกแล้วก็เสียคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 5.4 ลูกครับส่วนผลงานการแข่งขันที่ผ่านมาของฮังการีครับ10 นัดก่อนหน้านี้พวกเขาชนะไป 5 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 4 เกมคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.2 ลูกเสียคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.3 ลูกครับนัดแรกเจอเยอรมนีครับแพ้ยับ0-5 และล่าสุดเล่นในบ้านเจอบอสเนียเฮอร์เซโกวีนาก็ทำอะไรไม่ได้ครับเจ้าจืดไปด้วยสกอร์0-0 ผลงานการเฝ้ารังของฮังการี 10 นัดชนะ 7 เสมอ 2 แพ้ไป 1 เกมครับก็ถือว่าดูดีใช้ได้นะฮะคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.8 ลูกเสียคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 0.6 ลูกครับในขณะที่เนเธอร์แลนด์ครับ10 นัดที่ผ่านมาจากทุกรายการชนะไป 6 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมครับคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 2.5 ลูกเสียคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.1 ลูกนะครับ2นัดในรายการนี้พวกเขาเปิดบ้านเอาชนะบอสเนียเฮอร์เซโกวีนาไปได้ 5-2 และก็นัดล่าสุดเสมอเยอรมนีไป2-2 ครับผลงานการออกไปเยือนของเนเธอร์แลนด์จาก 6 นัดที่ผ่านมาในทุกๆรายการชนะ 5 และก็แพ้ไปแค่นัดเดียวครับคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 2.5 ลูกเสียคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 0.7 ลูกครับเจ้าบ้านฮังการียังไม่ชนะใครเลยนะครับวันนี้จะลงสนามโดยไม่มีตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนนะฮะฝากความหวังไปที่โดมินิก สโบสไลแล้วก็โรลันสไลครับรวมไปถึงบาบานัสวาก้าด้วยส่วนทางฝั่งของเนเธอร์แลนด์ครับวันนี้จะไม่มีชื่อของนาธานอาเก้ยูเรียนทิมเบอร์ที่เจ็บกันอยู่นะครับครับว่าวันนี้ก็จะฝากความหวังเอาไว้ที่กราเวนแบกทิเจนี่เรเดสและก็ซิมงครับรวมไปถึงไบรอันบอบบี้ลงเป็นความหวังในวันนี้ครับเจ้าบ้านฮังการีนั้นยังไม่ชนะใครตั้งแต่เริ่มรายการนี้นะฮะสำหรับเกมที่เล่นในบ้านในวันนี้ต้องต้อนรับการมาเยือนของเนเธอร์แลนด์ที่แข็งแกร่งกว่าเยอะในทุกๆมุมเลยแหละครับมองมุมไหนก็ยังไม่เห็นว่าฮังการีจะสามารถต้านทานความแข็งแกร่งของเนเธอร์แลนด์ได้ไหวเลยครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงครับไปเนเธอร์แลนด์ที่ 0.75 ครบแล้วทั้ง 8 คู่ประจำวันนี้นะครับมาสรุปแนวทางกันอีกสักรอบหนึ่งนะฮะ สำหรับคู่แรกครับในเวลา 5 ทุ่มเป็นเอสโตเนียเจอกับอาเซอร์ไบจานครับคู่นี้เราไปอาเซอร์ไบจานต่อเสมอแล้วก็ไปสกอร์ต่ำนะครับคู่ที่2ครับตุรกีเจอกับมอนเตเนโกร คู่นี้เตะกันเวลา 01:45 น.ครับคู่นี้เราไปตุรกีที่ 1.25 สกอร์สูง คู่ที่3บอสเนียเฮอร์เซโกวีนาเจอกับเยอรมนีในเวลา 01:45 น.คู่นี้จะเป็นคู่เด็ดประจำวันครับผมขออนุญาตส่งแนวทางคู่นี้ให้เฉพาะทุกท่านที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันกับพวกเรานะครับก่อนเวลา 2 ทุ่มครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเดียวกันกดเข้ามาได้เลยครับสำหรับลิงก์ที่ผมแปะไว้ให้ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนะฮะหรือว่าจะแอดไลน์ก็ได้เช่นเดียวกันแล้วเจอกันในกลุ่มนะครับและอย่าลืมครับว่าคู่นี้ผมมีกิจกรรมแจกเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมจำนวน 20 ตัวครับด้วยการทายสกอร์รวมมาว่าคู่นี้จะไปจบสกอร์รวมที่เท่าไหร่ครับพิมพ์ลงมาใต้คอมเมนต์ด้านล่างนะฮะแล้วแคปรูปคำตอบที่คุณพิมพ์ลงไปเมื่อสักครู่นี้ส่งเข้าไปในกลุ่มก่อนเวลา 01:45 น.เพื่อยืนยันการรับสิทธิ์ลุ้นเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมครับก็อยากจะแจกแล้วก็อยากจะให้ทุกๆท่านได้เสื้อไปใส่ฟรีๆเชียร์ทีมที่ท่านชื่นชอบกันนะครับ คู่ที่4ครับยูเครนเจอกับจอร์เจียในเวลา 01:45 คู่นี้เราจะไปที่ยูเครนที่ 0.25 สกอร์ต่ำนะครับ คู่ที่5สโลวาเกียเจอกับสวีเดนในเวลา 01:45 คู่นี้เราไปสวีเดนที่เสมอสกอร์สูงครับคู่ที่6สาธารณรัฐเช็กเจอกับแอลเบเนียในเวลา 01:45 น.คู่นี้เราไปสาธารณรัฐเช็กที่ 0.75 แล้วก็ไปสกอร์สูงนะครับคู่ที่7ไอซ์แลนด์พบกับเวลส์ในเวลา 01:45 น.ครับคู่นี้เราไปไอซ์แลนด์ที่เสมอแล้วก็ไปสกอร์ต่ำด้วยนะครับและคู่ที่8คู่สุดท้ายประจำวันนี้ครับฮังการีเจอกับเนเธอร์แลนด์ในเวลา 01:45 คู่นี้เราไปกันที่เนเธอร์แลนด์ที่ 0.25 และก็ไปสกอร์สูงครับ 1 ใน 8 คู่วันนี้จะเป็นคู่ที่ผมรับประกันให้นะฮะสำหรับแคมเปญบอลแพ้คนไม่แพ้มีที่นี่ที่เดียวไม่มีที่ไหนให้แบบนี้นะครับผมจะรับประกันบอลเต็งให้ 1 คู่ต่อวันบินไม่เข้าเคลมได้ทันทีครับเฉพาะสมาชิก VIP ที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันกับพวกเรานะครับเห็นไหมครับว่าในกลุ่มของเรานอกเหนือจากแนวทางที่ส่งให้กันทุกวันได้เฮไปด้วยกันแล้วก็ยังมีสิทธิพิเศษให้อีกมากมายครับถ้าฟังมาถึงตอนนี้แล้วยังไม่ได้อยู่ในกลุ่มเดียวกันคลิกลิงก์ด้านล่างที่ผมแนบไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับส่วนคู่ที่ผมจะรับประกันให้วันนี้จะเป็นคู่ไหนสามารถไปติดตามกันได้ในกลุ่มนะครับแล้วเจอกันในกลุ่มครับช่วงสัปดาห์นี้ก็จะเป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกันเยอะสักหน่อยนะครับแล้วก็บอลลีกเล็กด้วยยังไงก็ลองเอาข้อมูลที่เราวิเคราะห์ไปด้วยกันในวันนี้ไปเป็นแนวทางดูต่ออีกทีนะครับ แล้วก็ย้ำกันอีกรอบหนึ่งนะครับว่านอกเหนือจาก หน้าช่องที่ผมนำมาฝากกันในวันนี้ถ้ามีคู่ไหนอยากได้เพิ่มเติมสามารถที่จะไปคุยกันต่อได้ในกลุ่มของเรานะครับทางเข้ากลุ่มผมแนบลิงก์ไว้ให้ด้านล่างใต้คอมเมนต์แล้วหรือว่าจะแอดไลน์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับในกลุ่มของเราเริ่มลุยกันตั้งแต่ช่วงบ่ายๆเย็นๆแล้วนะครับไม่อยากจะให้พลาดกันแล้วเจอกันในกลุ่มนะครับ และสำหรับท่านใดที่กำลังรอคอยว่าเมื่อไหร่จะกลับมาเตะกันอีกรอบสำหรับรายการพรีเมียร์ลีกนะฮะวันเสาร์ที่ 19 นี้ครับก็กลับมาเริ่มเตะแล้วก็จะมีท็อตแนมฮอตสเปอร์เจอกับเวสต์แฮมฟูแล่มพบกับแอสตันวิลล่าอิปสวิชทาวน์กับเอเวอร์ตันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับเบรนท์ฟอร์ดนิวคาสเซิลยูไนเต็ดพบกับไบรตันเซาท์แฮมป์ตันเจอกับเลสเตอร์ซิตี้บอร์นมัธเจอกับอาร์เซนอลครับนี่คือคู่ที่จะมาเตะกันในวันเสาร์นะฮะส่วนวันอาทิตย์ก็จะเป็นวูฟแฮมป์ตันเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ลิเวอร์พูลพบกับเชลซียังไงก็อดใจรอกันอีกนิดนึงนะครับสำหรับท่านใดที่เป็นแฟนคลับของฟุตบอลรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ ส่วนรายการลาลิก้าสเปนครับจะเริ่มกลับมาเตะกันในคืนวันศุกร์ครับ อาลาเบสพบกับเรอัลบายาโดลิดและในวันเสาร์จะเป็นแอตเลติกบิลเบาเอสปันยอนโอซาซูน่าเจอกับเรอัลเบติสกิโรนาเจอกับเรอัลโซเซดัดเซลตาบิโกพบกับเรอัลมาดริดและในวันอาทิตย์ครับมายอร์กาเปิดบ้านพบกับไรโยบายากาโนแอตเลติโกมาดริดเจอกับเลกาเนสบียาร์เรอัลพบกับเกตาเฟ่และบาร์เซโลนาพบกับเซบียานะครับส่วนบุนเดสลีกาครับคืนวันศุกร์โบรุสเซียดอร์ทมุนด์เปิดบ้านเจอกับซังเปาลีครับวันเสาร์จะเป็นไบเออร์เลเวอร์คูเซนเจอกับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตฮอฟเฟนไฮม์พบกับโบคุมไมซ์พบกับอาร์เบไลซิกมึนเชนกลัดบัคพบกับไฮเดนเฮลมเอฟซีไฟบวกเจอกับอัลสบวกครับและไบเออร์มิวนิกเจอกับสตุตการ์ดศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ 18 19 20 ได้กลับมาเดือดกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับฟุตบอลลีกใหญ่ครับที่หลายๆคนรอคอย เดี๋ยวถึงวันนั้นเรากลับมาวิเคราะห์กันอีกทีนะครับเพราะว่าในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกนักเตะก็น่าจะกรำศึกกันจนบอบช้ำกันหลายคนเดี๋ยวมาเช็คความฟิตเช็คข่าวแล้วก็มาวิเคราะห์ไปด้วยกันแบบนี้กันอีกทีในวันนั้นนะครับ แหมวันนี้ติดลมครับอยู่ดีๆก็ยาวเฉยเลยหมดเวลาของจักรพันธ์ฟันธงวันนี้แล้วนะครับถ้าหากคอนเทนต์วันนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์คนละหนึ่งทีนะครับแล้วก็ฝากกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะได้เปิดการมองเห็นนะฮะแล้วเราจะได้ไม่พลาดการวิเคราะห์ไปด้วยกันแบบนี้ในทุกๆวันด้วยครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปคุยกับสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันกับพวกเราต่อสำหรับแนวทางประจำวันนี้ที่ผมมีเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยในบอลคู่เย็นถ้าหากใครสนใจก็ตามไปกันได้นะครับยังไงก็ไปเจอกันได้ในกลุ่มนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขกับการเชียร์ทีมที่ท่านชื่นชอบครับและสำหรับท่านใดที่ร่วมสนุกกับกิจกรรมทายผลสกอร์รวมของเราก็ขอให้โชคดีได้เสื้อไปใส่ฟรีๆกันด้วยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันใหม่กับจักรพันธ์ฟันธงครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ